และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่พวกเขาได้ออกเดินทาง ความฝันของพวกเขา จะเป็นจริงหรือไม่ มุ่งสู่แกนไลน์ โอ้ฉันต้องเป็น ราชา โจรสลัดให้ได้เลย นี่มันรถซิ่งเหรอโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือรถซิ่ง กดไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถซิ่ง ซิ่งมาก อีเวนนี่มันมายิงอะไรกันไปละ แป๊บนี่โอ้โห พ่อหนุ่มหัวม้า โอ้โห หัวม้าส้นตีนหมามาก เบรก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  ปาก รอด้วย อ้อพนุ่มนาวา ไปสตาร์ทรถได้ โอ้ไม่เจอกันนาน ออกเดินทาง มุ่งสู่แกนไลน์ ฉันจะต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ โอ้โห ไม่ต้องเป็นแล้วไอ้เวน เข้าที่ระวังไป เอา เกิดเหตุไม่คาดฝัน โอ้รอด้วยพนมนาวา นี่เจ้าประจำ เราออกเดินทางกันอีกครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างไม่เข็ดหลาบ โอ้ ครั้งนี้เรามาไกลกว่าเดิม มุ่งสู่แกนไลน์ แกนไลน์ แกลาย แกลายไหมล่ะมึง ติดแงก ต้นรถเป็นไรอ่ะ รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย อ๋อพนุ่มนาวาเน็ตค้างมาแล้ว ออกเดินทางได้ มาคนละคันเลย ช้าเหลือเกิน เฮ้ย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  โอ้อะทำไมนายขับรถช้าจัง มุ่งสู่แกนลอย วันพีชมีอยู่จริง เฮ้ย จอดทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อไปไหนแล้วพอหนุ่มนาวา ออกเกมไปแล้วเหรอ
Complicate ya.